เรื่องคลิปวันนั้นวู้ดดี้ไม่ได้มาที่ก็เปิดคลิปที่กำลังแชร์กันมากมายเลยในโลกโซเชียลที่เป็นคลิปผู้หญิงคนหนึ่ง
อ่า
ครับ
ขออ้อน
คลิปนี้ก็มีส่วนให้เลิกกันนะ
อะไรทำไมอ่ะจริงเหรอเออนั่นก็น่าเลิกแหละ
ดูหลายรอบครับผม ดูหลายรอบ <laughs> อ๋อล้อเล่นล้อเล่น
ที่เป็นแฟนสาวอ้อนให้แฟนหนุ่มเนี่ยมันมีอะไรด้วย
ครับผม
และมีหลายคนเนี่ยคาดเดาว่าเป็นดาราคนนั้นคนนี้ทำให้น้องออมสุชา น้องไม้
ครับ
น้องเนสนะคะ ต้องออกมาให้สัมภาษณ์นักข่าวกันเต็มไปหมดเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยดีเจต้นหอมมีการเลียนแบบคลิปแล้วเขาเรียกว่าเป็นการล้อเลียนไปดูภาพกันดีกว่าค่ะ
ครับ อ่า
โอ้ยเร็ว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 ๆสิเร็วเร็ว
เป็นอะไรเป็นอะไรง่วงเหรอ
ปวดฉี่เนี่ยคนเข้าห้องน้ำอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรทำอะไร
โอ้ยหมดกัดคันไม่ไหวแล้ว
ก็เป็นคลิปล้อเลียนน่ารักน่ารักนะคะ ซึ่งลงในอินสตาแกรมให้แฟนๆเนี่ยได้เข้ามาดูเข้ามาหัวเราะกัน
นี่ขอบอกนะว่าเสื้อตัวนี้ตอนนี้ฮอตมากเลยนะ
ใช
อ่า
ใช่ไห่ม
นี่ครับ
ไหน
Love is in the air นะคะ
เฮ้ยไม่ไหวแล้ว
Love is in the air Love is in the air ไหนดูสิ
เฮ้ย นี่ ต้องบอกเลยครับบอส ตอนนี้นี่ขายดีมากๆ ผมไปซื้อมาแต่รู้จัก มีขายตามไอจีพวกดาราที่เขามาฝากร้านก็มี
เออ
เลยซื้อมาฝากบอสด้วย
อืม ว้าว
พี่ย่าด้วย
จริงเปล่า
ฝากด้วย
จริงเปล่า
พี่ย่านี่ควรจะใส่ง้อพี่เป๊กได้เลยนี่
เดี๋ยวโดนถีบสิ
อ๋อนอนทีมเลยพี่
อ่ะเอาไปคนละตัว
นี่นี่คนละตัว
ขอบคุณค่ะ
เสื้อตัวนี้กำลังมาแรง
เดี๋ยวก่อนมันมีบริษัทไหนที่เขาจัดทำอย่างถูกต้องตามกฎหมายไหมหรือหรือใครอยากทำก็ทำ
จริงๆเหมือนใครอยากทำก็ทำนะผมว่านะใช่ใช่
ใครอยากทำก็ทำ ช่วงนี้ทุกพ่อค้าแม่ขายเสื้อยืดเนี่ยถ้าปั๊มเป็นโลโก้
อืม
<laughs> นี่
นี้ Love is in the air จะขายดีมาก
ใช่ตอนนี้เป็นกระแสมากๆนะครับแต่
ในวงการบันเทิงพวกเราเขาก็ใส่กันเยอะเหมือนกันนะใช่ไหมเห็นตามกองถ่ายเขาก็ใส่กันนี่ใช่ไหม
นี่ไง
มีใช่ครับบอสพวกทีมงานอะไรเงี้ย
เออ
ได้อินเทรนด์แล้วมีเสื้อใส่
<laughs> โอ้ย
ไหนลองไหนลองทำแบบเออในคลิปสิ
เฮ้ยไม่ไหวนะว่า ไปเถอะ แฉะแล้วจักรแล้แฉะแล้ว
มามาจนถึงวันนี้ตกตกลงเขาเขาสรุปได้ยังว่าเป็นดาราคนไหนหรืออะไรยังไง
<laughs> คือ
ไม่น่าใช่ดาราหรอก
ผม ผมเช็คแล้วฮะคือผมวิเคราะห์เลยว่า
ว่า
อ่ะวิเคราะห์เอง
ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่เพราะว่ามันมีไอ้นี่ด้วย
อืม ไม่น่าเป็นดารา
<laughs> มันพูดไม่ได้ครับผมไม่น่าเป็นดาราไม่ใช่เป็น
อะไร
เอาเอาเอาพูดตรงๆนะเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเพิ่งดูเป็นครั้งแรกดูจนจบคลิปเลย
ออมไม่ใช่เป็นไม้ ครับ อ่า เป็นไงบอส
เห็นแต่ภาพนิ่งก็ดูตามหน้า Facebook ของพวกเราเองนี่แหละปรากฏว่าเอ๊ะดูคลิปเต็มๆมันมันมันล่อแหลมเหมือนกันนะมันไม่ใช่ล่อแหลมมันเอ็กเลยอะใช่ไหมมีมี
อืม
มันมันดูไม่ดีอ่ะ
เห็นตรงนั้นเลยใช่ไหมล่ะ
คือมันดูการพูดจาของผู้หญิงด้วยไม่น่ารักอะไรเงี้ยผมดูผมก็ดูไม่จบหรอก
แล้วเราคิดว่าไม่ว่าจะใครก็ตามในวงการ
<laughs> ผมไม่หมายถึงว่าดูแป๊บเดียวแล้วรับไม่ได้ครับรับไม่ได้ผมรับไม่ได้
ไม่ไม่เชื่อไม่เชื่อ
วู้ดดี้ว่าไม่ว่าใครก็ตามในวงการบันเทิงอะไม่มีวันกล้าถ่ายคลิปแบบนั้น
ไม่เชื่อ
จริง
เด็ดขาด
อืม
ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับอ่ะ
ใช่ครับผม